เคยใช้กันหรือยังนะครับ ปุ่มแคสหน้าจอจากแอป YouTube นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ ไปรู้จักกับ ฟังก์ชันนี้ของ YouTube นะครับ ซึ่งมันเป็นปุ่มเอาไว้สำหรับเอาภาพจาก YouTube ในมือถือเราขึ้นหน้าจอทีวีนะครับ ไปดูกันครับ
OHMSHOWstudio.
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็ ทำไปพร้อมๆกันครับเครื่องนี้ผมก็เพิ่งจะมาจับแล้วก็ connect กับทีวีเครื่องนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะโทรศัพท์นี้ก็เป็นโทรศัพท์รุ่นค่อนข้างเก่านะครับ เป็น ASUS เป็น Zenfone 2 นะครับ รุ่นเก่าแล้วนะครับทีวีก็เป็น LG นะครับ รุ่น 55UM ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในช่องผมนี่เองนะครับ ซึ่งผมใช้มาผมว่ามันก็โอเคนะครับ เริ่มต้นนะ เราเปิดคือทีวีเนี่ยเราต้อง connect Wi-Fi ในบ้านนะครับ ที่เป็น Wi-Fi เดียวกันกับที่โทรศัพท์มันจับอยู่ด้วยนะต้องเป็น Wi-Fi เดียวกันนะครับ อันดับแรกเรา connect เรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่งใช่ไหมทั้งโทรศัพท์แล้วก็ทั้งที่ทีวีนะครับ เราเข้าไปที่แอป YouTube นะ เข้าไปที่แอป YouTube แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นแล้วว่า เรา connect อยู่ใช่ไหมครับ เวลาที่เราดูคลิปดูอะไรนะ สมมติว่า อันนี้เป็นช่องเกมอันนี้ก็แล้วกันนะครับ เราจะกดเดี๋ยวว่าค่อยคุยกันจริงมันกดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่ากดที่คลิปที่เราดูก่อนแล้วค่อยไปกดออกอีกทีก็ได้นะ สมมติว่าเราดูคลิปนี้อยู่กดเข้าไปดูนะครับ นี่ได้ดูโฆษณาเขาด้วย ทีนี้พอเราตอนแรกเกิดเราดูธรรมดาเนี่ยหรือว่าดูผ่านดูเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้ดูแบบเต็มจออย่างเงี้ยนะครับพอเราคลิก พอเราจิ้มที่หน้าจอสักทีหนึ่งเห็นไหมทางด้านบนนี้มันจะมีแล้วมันจะมีโผล่มาอย่างเงี้ยนะครับ เรากดเข้าไปเลย ปุ่ม cast หน้าจอนะครับ ทีเนี้ยแอปมันก็ จะจับคู่ ถ้าเกิดว่าทีวีที่บ้านเราเนี่ยมันรองรับเนี่ยที่แอปที่โทรศัพท์มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมว่าเว็บ OSTUM 7290 นะครับเราก็คลิกไปเลยก็ได้นะครับ คลิกเข้าไป ปึ๊บ นี่เห็นไหมทีนี้ที่ทีวีเนี่ยมันก็จะขึ้นให้เลือกว่าเรา connect กับ user ไหนอยู่ login เป็นชื่อใครอยู่นะแต่ว่า มันก็จะเล่นภาพอันนี้เลยเห็นไหมครับนี่ แค่นี้เองนะครับง่ายๆแต่ส่วนภาพที่โทรศัพท์มันก็จะหยุดไปนะก็จะหยุดไปแบบนี้เห็นไหม มันก็จะหยุดเล่นไป เพิ่มเสียงด้วยมันไปทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะครับ นี่เป็นเกมนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อพอเราเพย์ภาพขึ้นทีวีไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะปิดหน้าจอ ที่โทรศัพท์ได้เลยไหมปิดหน้าจอที่โทรศัพท์ก็ได้นะครับแล้วก็ไปเล่นไปใช้แอปอย่างอื่นก็ได้หรือว่าหาคลิป อย่างอื่นก็ได้นะครับ ทำอย่างอื่นได้เลยหรือว่าไปเล่น Facebook เล่น LINE ทำอะไรก็ได้ทำงานอย่างอื่นก็ได้นะเพราะว่า YouTube ที่ทีวีมันก็เล่นของมันไปนะครับไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าที่แอปตรงนี้นะครับ ที่เห็นเกตว่าด้านบนเนี่ย ที่ด้านบนของแอปของโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อันนี้อยู่เห็นไหมครับมันจะบ่งบอกว่า มัน cast หน้าจอของ YouTube ออกไปที่ทีวีอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ cast หน้าจอโทรศัพท์ ทั้งอันนะมัน cast มันส่งไปแค่ตัว YouTube นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากด pause ที่ทีวีก็หยุดเห็นไหมถ้าเรากดเล่นต่อนะครับ ทีวีที่ทีวีก็เล่นต่อแล้วนะครับหรือว่านะครับ กดเข้ามาตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ากำลังเล่นใน LG อยู่เห็นไหม ถ้าเรากดหยุดตรงนี้ มันก็หยุดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเรากดปิดไปเลยกดปุ่มปิดตรงนี้นะครับกดปุ่มปิดก็ได้ ปุ๊บมันก็จะตัดการเชื่อมต่อเพื่อที่จะมาเล่นที่โทรศัพท์แล้วส่วนของทีวีมันก็จะเล่น ทีวีที่เราดูอยู่ช่องที่เราดูอยู่มันก็จะถูกกลับมาเล่นอัตโนมัตินะครับ ง่ายๆนะครับทีนี้มาดูกันอีกวิธีหนึ่งซึ่งทีวีของบางรุ่นเนี่ยที่บ้านเนี่ยที่มันเป็นสมาร์ททีวีแล้วเนี่ยแต่ว่ามันไม่รองรับในระบบของ auto ที่เป็นแอป YouTube ที่แบบว่า กด play แล้วส่งไปเล่นได้เลยบางทีวีบางรุ่นนะมันต้องทำการ รับรหัสทีวีกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราเข้าแอป YouTube ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องเล่นคลิปนะยังไม่ต้องเล่นคลิปอันนี้ ที่แอป YouTube แล้วทางด้านบนของแอปเนี่ยจะมีปุ่มนี้อยู่กดเข้าไปก่อนนะครับได้แล้วอย่าดูข้างล่างนี้ครับจะเขียนว่า ลิงก์ด้วยรหัสของทีวีนะครับลิงก์ด้วยรหัสของทีวีทำยังไงนะครับเราไปดูที่แอป YouTube ที่ทีวี เราไปดูที่แอป YouTube ที่ทีวีก่อนนะ ผมกดแอป YouTube ที่ทีวีก่อนนะครับ คือทีวีบางรุ่นนะมันต้องเปิดแอป YouTube ก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ รอแป๊บหนึ่ง เราจะเข้าไปที่ตั้งค่าทางด้านนี้นะครับ ด้านล่างนี้เห็นไหมครับเข้าที่ตั้งค่าด้านล่าง แล้วก็กดลงมา ลิงก์ด้วยรหัสทีวีตัวนี้เห็นไหมเขียนว่าลิงก์ด้วยรหัสทีวีก็จะมีรหัสทีวีตัวสีฟ้าๆตรงนี้นะครับเราก็เอามาใส่ที่โทรศัพท์ กด นะครับ กดลิงก์ด้วยรหัสทีวีตรงนี้ เนี่ยแล้วก็เอาเลขมาป้อนอันนั้นอะไรมั่งอ่ะ0 2 0 2 0 7 1 7เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ 0 20717 251 471มันก็จะขึ้นเป็นปุ่มสีฟ้าอย่างนี้กดลิงก์เลย ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ระบบล้างคิวอะไรเนี่ยปิดโปรแกรมได้ยกเลิกไว้ก่อนนะครับ นี่แค่นี้มันก็จะเล่นมันเล่นไอ้คลิปที่เราเล่นเอาไว้ล่าสุดเนี่ยอยู่ด้านล่างนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะค้นหาเราอยากจะดูอะไรนะครับเรากดค้นหาที่แอปตรงนี้นะครับ ใช้คำสั่งเสียงก็ได้เหมือนเราค้นหาทั่วไปผมสมมติว่าผมกดตรงนี้ ผมก็บอกว่า เพลงเพราะเพราะ เพลงเพราะมาแล้วนะครับรวมเพลงเพราะ เพียบเลยเพลงฮิต100 ล้านวิวลองคลิกเข้าไปเล่นดูนะครับนี่มันก็จะบอกว่าเพิ่มลงในคิวเราทำ playlist ไว้ก็ได้นะครับหรือว่าเล่นเลยก็ได้ กดเล่นเลยตรงนี้ปุ๊บที่หน้าจอมันก็เล่นเลย นี่มาแล้วก็ดูโฆษณากันไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ กดข้ามโฆษณาเนี่ยเรากดจากที่แอปได้เลยนะกดข้ามโฆษณาตรงนี้นะครับ เนี่ยเอาละเพลงก็เล่นแล้วนะครับ เนี่ยเพลงก็เล่นของมันไป นี่พอเรากดพอตรงนี้กดตรงนี้ใหม่ทีหนึ่ง นะครับเอาใหม่นะ ตอนแรกที่มันเล่นอยู่ใช่ไหม สมมติว่าเรากดหยุดนะครับเรากดพอสหยุดที่โทรศัพท์นะกดหยุดปุ๊บ แล้วเรากดปุ่ม Cast TV ที่ด้านบนนี้นะครับ มันจะมีเป็นแบบนี้ขึ้นมานะอันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันยังไม่รองรับภาษาไทยนะเดี๋ยวผมจะลองค้นหาให้ดูนะครับหรือว่าจะใช้เป็นรีโมทก็ได้เราค้นหาด้วยเสียงก่อนด้วยตัวปุ่ม ฟังก์ชันของไอ้ cast หน้าจอของแอปเขาตรงนี้นะ นี่ก็ปิด เพลงเพราะเพราะ บอดแตะไมค์เพื่อพูดนะครับ เพลงเพราะเพราะ สังเกตว่าที่ทีวีเห็นไหมครับมันไม่รับภาษาไทยนะเห็นไหมมันไม่รับเสียงตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นขึ้นเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่คือมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับมันไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะใช้ค้นหาด้วยเสียงมันใช้ด้วยแอปด้วยตัวแอปตัวนี้ไม่ดีนะมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ส่วนปุ่มพวกนี้ก็เป็นเหมือนรีโมททั่วไปก็คือว่าเลื่อน เวลาเรากด back กลับมาตรงนี้ตรงนั้นมันก็จะหยุดเห็นไหม เพราะฉะนั้นถามว่าถ้า อันนี้เรากดปิดไปนะครับ ถ้าต้องการที่จะค้นหาจริงๆอ่ะต้องมาใช้ปุ่มค้นหาด้วยเสียงตรงนี้แทนนะครับตรงตัวแอปของ YouTube ตรงนี้มันถึงจะหาได้ OHMSHOW Studio มันไปจดมันไปฟังคำสั่งนั้น OHMSHOW Studio ค้นหาช่องตัวเองก็ได้นะครับก็เจอเยอะแยะเลยนะครับ จะเล่นอันไหนก็เล่นไปจะดูอันไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูรีโมทอันนั้นกันอีกแป๊บหนึ่ง กดเงี้ยสมมติเพิ่มลงในคิวเป็นไงมันก็จะเพิ่มลงในคิวเล่นเอาไว้นะครับ สมมติว่าจะเล่นอันนี้ต่อ เพิ่มลงในคิวมันก็จะเพิ่มไว้ เป็น4เนี่ยคิวเพลงมันขึ้นตรงนี้ไหมครับคิวมี2กับ4แล้ว ถ้าเล่นอันนี้เสร็จแล้วเรากด next ไปเนี่ย จิ้มตรงนี้นะแล้วเรากดปุ่ม cast มาแล้วเลือกที่รีโมทนะครับแล้วเรากด next ตรงนี้ มันก็จะเล่นคลิปต่อไปเห็นไหมด้านล่างเนี้ย นะอันนี้คือคิวเพลงที่มันเรียงเอาไว้นะครับพอเรากด next นะครับกด next ไป อันนี้อ๋อนี่มันเป็น next เพลงใน playlist เขาหรือเปล่านะ ลองกดลงมาดูเนี่ยต้องกดลงมาก่อนนะครับต้องกดลงมาก่อน กดลงมาก่อนถ้ากดเครื่องไปข้างบนกดลงมานะครับกดมันก็จะกดลงมาเรื่อยๆแบบนี้มันเป็นรีโมท กดไปอย่างนี้เห็นไหมครับกดซ้ายกดขวา จะเล่นอันไหนอันนี้เป็นเพลงนั่นแล้วเรากดตรงกลางไป เป็นรีโมทเฉพาะการควบคุม YouTube อย่างเดียวนะแต่ว่าความสั่งเสียงตรงนั้นยังใช้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดจะต้องการที่จะค้นหาเพลงค้นหาอะไรต่างๆใน YouTube อ่ะ ต้องออกจากอันนี้ไปก่อนนะครับถึงจะดีนะถ้าเกิดต้องการค้นหานะครับ อ๋อหรือไม่ก็ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับปิดตรงนี้ไป เล่นใหม่ก็ได้นะครับ ค้นหาก็ต้องมาค้นหาตรงปุ่มทางด้านบนเนี้ยที่ผมบอกอ่ะถึงจะชัวร์สุดนะครับ เพลงเพราะๆนะมันก็เล่นของมันไปเรื่อยแล้วทีนี้นะครับก็หลักการง่ายๆแค่นี้เองนะครับก็มี2วิธีด้วยกัน ถ้าทีวีของใครรองรับนะครับมันก็จะเล่นได้เลยมันก็สามารถที่จะกดปุ่ม cast หน้าจอแล้วก็เลือกชื่อทีวีจิ้มออกไปปุ๊บมันก็จะออกเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดทีวีเครื่องไหนไม่รองรับแต่เป็นสมาร์ททีวีนะครับที่แต่ว่ายังไม่ support ในการ auto แบบนี้มันก็ต้องมาใส่รหัสทีวีเอาหน่อยนึงนะแต่ว่าก็ใส่แค่ครั้งเดียวนะครับมันก็จะจำไปตลอดแล้วนะครับต่อไปเรา connect ครั้งต่อไปก็ไม่ต้องมาใส่แล้วนะครับก็ฝากเอาไว้ง่ายๆแค่นี้นะใครไม่เคยใช้ก็ลองใช้ดูนะมันปิดหน้าจอได้ด้วยนะครับคือมันดีมากเลยปิดหน้าจอไปเล่นอย่างอื่นได้แล้วเปิดเพลงฟังผ่านทีวีไปนะ หลักการเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เอาภาพจากทีวีไม่ได้เอาภาพจากโทรศัพท์จาก YouTube โทรศัพท์ขึ้นไปเล่นเหมือนการ screen mirror หน้าจอทั่วๆไปที่โทรศัพท์ สมาร์ท โทรศัพท์รุ่นดีๆหน่อยทุกวันนี้แต่ว่าผมว่าโทรศัพท์สมัยนี้ออกมาก็แทบจะ mirror หน้าจอได้แทบจะทุกรุ่นแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นการควบคุมกันระหว่างแอป YouTube ในมือถือกับแอป YouTube บนทีวีนะครับซึ่งไอ้ที่มันส่งไปหากันน่ะมันเป็นเพียงแค่ลิงก์นะครับมันเป็นลิงก์ของ YouTube ช่องของลิงก์ของคลิปนั้นๆน่ะนะคลิป YouTube ของตัวนั้นๆน่ะมันส่งมาแค่นั้นเองแล้วให้ทีวีเล่นนะครับมันก็เลยมา ที่โทรศัพท์มันก็เลยไปทำอย่างอื่นได้ด้วยไงมันก็เลยสามารถที่จะปิดหน้าจอได้ สามารถที่จะไปเล่นแอปอื่นได้อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการ cast หน้าจอของโทรศัพท์ออกไปทั้งหมดเหมือนกับที่เราเคยใช้นะ บางคนถ้าเคยทำใช่ไหมครับ การ mirror screen mirror หน้าจอมันก็จะออกไปทั้งอันเลยทั้งไม่ว่าเราจะทำอะไรในโทรศัพท์ก็แล้วแต่มันจะไปออกที่หน้าจอหมดนะครับเวลาเราดูรูปดูอะไรพวกนี้หรือว่า present งานอะไรแบบนี้นะที่เราเคยทำกันใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแค่ cast เฉพาะ YouTube อย่างเดียวเอาออกไปเฉพาะ YouTube นะมันไม่ได้เอาภาพจากโทรศัพท์ทั้งหมดไปออกบนจอทีวีนะครับ มันส่งไปแค่คำสั่งแค่ไม่กี่นี่เป็นแค่ลิงก์เป็นแค่อะไรแบบนี้การกด next มันเป็นการเชื่อมต่อกันระหว่างแอปในมือถือกับแอปบนทีวีนะครับ หลักการง่ายๆ มันไม่ได้เป็นการ cast หน้าจอทั้งหมดนะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ใครที่ยังไม่เคยก็ลองเล่นดูนะ ผมว่ามันก็ work ดีนะ ผมว่ามันก็สะดวกดีนะครับ การไอ้ปุ่ม cast หน้าจอบน มือถือนะครับ ปุ่ม cast หน้าจอแอป YouTube ในมือถือเพื่อที่จะควบคุมส่งภาพ YouTube ไปเล่นที่ทีวีนะครับ ก็แนะนำกันให้ดูแค่นี้แล้วกันนะ เจอกันคลิปหน้านะขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกด Subscribe หรือว่ากดไลค์นะครับ ใครที่ชอบก็ติดตามแชร์ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะ คนใครที่ยังไม่เคยใช้เพื่อนคนอื่นเขาจะได้รู้กันนะว่ามันมีปุ่มนี้มันใช้ง่ายแค่ไหนนะครับ มันก็สะดวกด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ